วิธีการเพิ่มสมาชิกเข้าไปในกลุ่มเป็นรายบุคคลครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิป การสร้างกลุ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มสมาชิกไปในกลุ่มจำได้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือการเพิ่มเข้าไปในกลุ่ม สมมติว่าเราต้องการจะเพิ่มเข้าไปในกลุ่มนี้ เราก็เข้ามา add แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลย อันนี้คือวิธีนั้นที่ที่แนะนำไปนะครับ ทีนี้วิธีต่อไปเนี่ยคือวิธีการ เพิ่มสมาชิกเป็นรายบุคคลที่อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เลยเหมือนกันนะครับ ให้มาที่ตรงนี้ครับ นะผมก็อยากให้ดูนะครับ มาที่นักเรียนและผู้สนใจ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเห็นนี้เห็นไหมตรงกลุ่มเนี่ย ตอนนี้ นักเรียนถูกแอดเข้าไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาอยู่กลุ่มหนึ่งตอนวยมีสามสิบนาย คนนี้กลุ่มหนึ่งตอนวอสามสิบนาย เนี่ยนี่คือกลุ่มของเขาที่เราทำไปแล้ว ทีนี้ ถ้าปรากฏว่ามีบางคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วเรายังยังไม่ได้ แอดเข้าไปในกลุ่มหรือว่า เขาเรียกว่าตกหล่น เช่น ผมยกอย่างตัวเองนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมจะ อยู่ในกลุ่มหนึ่งได้ไหม อยู่ตอนอื่นได้ไหมทำได้ครับด้วยวิธีการคือคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ลูกศร ก็จะเห็นว่าเนี่ยเลือกเลยครับ ต้องการให้เขาอยู่ในกลุ่มไหน ผมสมมุติว่าผมจะอยู่ในกลุ่มหนึ่ง คลิกเข้าไปแล้วก็ เซฟครับ ผมอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ การทำแบบนี้จะทำให้ เราสามารถที่จะตรวจสอบนักเรียนได้ว่าใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง และมีกี่คนนะครับ และที่สำคัญมันคือเป็นความสะดวกและความง่ายในการ จัดการมองเห็นเฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะบุคคลในในในโอกาสต่อไป เวลาที่มีการทำงานมอบหรือมีการควิสครับ ลองมาทำดูนะครับ